บาบคลับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งสำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับอาวุธปืนรุ่นใหม่ล่าสุดจากประเทศอิตาลีในปี2025ที่กำลังเป็นที่พูดถึงในแวดวงอาวุธยุทธภัณฑ์ระดับโลกปืนกระบอกนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ตอบสนองต่อภารกิจที่หลากหลายทั้งในด้านการทหารการป้องกันตัวและการใช้งานของหน่วยรบพิเศษด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ผสานเข้ากับความแม่นยำและประสิทธิภาพขั้นสูงสุด ปืนรุ่นใหม่นี้มีชื่อว่า b e r เ t ต้ ARX 500ซึ่งเป็นการพัฒนาต่อยอดจากตระกูล ARX เดิมที่เคยได้รับความนิยมในหลายประเทศทั่วโลกจุดเด่นของ ARX 500คือการออกแบบที่ทันสมัยน้ำหนักเบาใช้งานคล่องตัวและสามารถปรับแต่งให้เหมาะกับผู้ใช้งานในสถานการณ์ต่างๆได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะระบบรางที่สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้อย่างหลากหลาย ตัวปืนใช้กระสุนขนาด6.8ม mm, ิลลิเมตรที่ให้พลังการเจาะทะลุสูงและสามารถยิงได้ในระบบกึ่งอัตโนมัติและอัตโนมัติทำให้เหมาะสำหรับการปฏิบัติภารกิจเชิงรุกระบบความปลอดภัยภายในตัวปืนได้รับการออกแบบให้รองรับการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่ท่าทายไม่ว่าจะเป็นฝนตกหิมะหรือลมแรงโครงสร้างของปืนผลิตจากโลหะผสมพิเศษที่ให้ความแข็งแรงและน้ำหนักเบาผิวภายนอกเคลือบสารป้องกันสนิงและการขูดขีด ตัวลำกล้องสามารถถอดเปลี่ยนได้อย่างง่ายดายพร้อมระบบลดแรงทิบที่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถควบคุมปืนได้ดีขึ้นในระหว่างการยิงต่อเนื่องราคาเปิดตัวของเบรต t า ARX 5 0า้อยู่ที่ประมาณ2,100ยูโรหรือประมาณ83,000บาทไทยขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนและภาษีนำเข้าในแต่ละประเทศถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับปืนที่มีประสิทธิภาพระดับนี้โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคุณสมบัติและเทคโนโลยีที่ได้รับ หน่วยงานด้านความมั่นคงในยุโรปหลายแห่งได้ให้ความสนใจและเริ่มทำการสั่งซื้อเพื่อทดสอบใช้งานจริงรวมถึงกองทัพบ,บางประเทศที่อยู่ในกระบวนการเจราจาซื้อขายซึ่งถือเป็นการยืนยันคุณภาพและความเชื่อมั่นในอาวุธรุ่นใหม่นี้จากอิตาลีหากคุณกำลังมองหาข้อมูลเพิ่มเติมเ,มเกี่ยวกับอาวุธปืนรุ่นใหม่ๆห,หรืออยากติดตามข่าวสารด้านเทคโนโลยีทางการทหารอย่างใกล้ชิดอย่าลืมกดติดตามบลรับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ